สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ค่ะ ก็พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งที่2ที่เรนจะมาเล่านิยายสนุกๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ และสำหรับนิยายที่เรนเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Love Not Lust พี่สาวครับผมรักพี่ของนามปากกาผู้เขียน Teewara ก็เป็นนิยายไทยที่เขียนโดยนักเขียนชาวไทยของเรานี่เองนะคะ เป็นนักเขียนมือใหม่ แต่ว่าสำนวนภาษาที่ใช้ลื่นไหลไม่มีติดขัดพล็อตเรื่องโอเคค่ะ มีความสมเหตุสมผล มีที่มาที่ไป ซึ่งเป็นนิยายที่เรนบังเอิญได้ไปอ่านเจอจากในเว็บนิยายแห่งหนึ่งนะคะ พอได้อ่านเรื่องแล้วก็ชอบมากเลยทีเดียว เนื้อเรื่องน่าติดตามเลยค่ะ ก็แอบเชียร์อยู่ในใจเลยนะคะว่า ผู้เขียนน่าจะทำเป็นรูปเล่มออกมาจำหน่าย ซึ่งคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ของนักอ่านหลายๆท่านก็คิดแบบเดียวกันค่ะ แล้วก็ในที่สุดผู้เขียนก็ได้ตัดสินใจทำออกมาเป็นรูปเล่มตามความต้องการของแฟนๆจริงๆค่ะ นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องราวความรักระหว่างวายโย นักศึกษาหนุ่มชั้นปี 4 กับโซเฟียหยาง นางแบบสาวลูกครึ่งไทยไต้หวันที่อายุห่างกัน 7 ปีค่ะ โดยเรื่องราวเริ่มต้นจากโซเฟียเดินทางมาที่เมืองไทยเพื่อมาตามง้องอนแฟนหนุ่ม ที่อยู่ๆก็ตัดความสัมพันธ์บอกเลิกกับเธอ โดยให้เหตุผลว่าเขาไม่ได้รักเธอ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง เนื่องจากผลประโยชน์ทางธุรกิจของครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ที่ต้องการให้หญิงสาวและชายหนุ่มได้แต่งงานกันค่ะ คืนนึงนะคะ โซเฟียได้มาเที่ยวผับเพื่อฆ่าเวลา เธอต้องการเวลาส่วนตัวเพื่อคิดเรื่องราวต่างๆ ก็เลยไม่ได้ให้บอดี้การ์ดตามมาคุ้มครองค่ะ โซเฟียดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมากพอสมควรเลยทีเดียว จนไม่ทันสังเกตว่ามีผู้ชายสองคนคอยเพ่งเล็งเธออยู่นะคะ หญิงสาวดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเรื่อยๆ จนเผลอหลับไปค่ะ ผู้ชายสองคนที่จ้องมองเธออยู่นานแล้ว จึงฉวยโอกาสหิ้วปีกเธอออกไปนอกผับ แล้วก็กำลังจะพาขึ้นรถไปนะคะ ทางด้านวายโยพระเอกของเรื่อง ซึ่งสนใจแล้วก็ชอบโซเฟียตั้งแต่แรกเห็นค่ะ เขาคอยจับตามองโซเฟียมาตลอดเหมือนกัน ตั้งแต่ครั้งแรกที่หญิงสาวเดินเข้าผับมาเลยทีเดียวนะคะ และวายโยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็เลยเดินเข้ามาขวางแล้วก็ช่วยเหลือโซเฟียไว้ได้ค่ะ แต่หลังจากที่วายโยได้ช่วยเหลือโซเฟียเอาไว้ได้ เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเธอดีค่ะ เพราะว่าเธอเมาไม่รู้เรื่อง จะพาไปส่งบ้านก็ไปไม่ถูก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหนนะคะ สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจพาโซเฟียกลับไปที่คอนโดของตัวเองชั่วคราวค่ะ และเมื่อมาถึงคอนโด วายโยก็พาโซเฟียไปพักที่ห้องพักของตัวนะคะ แต่แล้วอยู่ๆ โซเฟียที่เมาไม่ได้สติในตอนแรกนั้น ก็กลับลุกขึ้นมาแล้วก็ปลุกปล้ำวายโยค่ะ โซเฟียพูดจาตัดพ้อ แล้วก็ร้องไห้เสียใจที่ปีเตอร์แฟนหนุ่มของเธอไม่สนใจเธอเลยนะคะ พูดจาตัดพ้อไปแล้วก็พยายามปลุกปล้ำวาโยไปด้วย ทางด้านวาโยนั้นเป็นผู้ชาย พอมาเจอกับหญิงสาวแสนสวยที่ตัวเองแอบชอบรุกเขาซะขนาดนี้ เขาก็พยายามหักห้ามใจตัวเองค่ะ เพราะคิดว่า โซเฟียเมาไม่รู้เรื่องขาดสติแบบนี้ เขาไม่ควรเอาเปรียบเธอ แต่แล้วในที่สุดเขาก็พ่ายแพ้แก่ใจตัวเอง แพ้แก่กิเลสตัณหาของตัวเอง เขาตอบรับโซเฟีย และสุดท้ายทั้งสองคนก็มีอะไรกันในที่สุด วาโยตัดสินใจว่าหลังจากคืนนี้ไป เขาจะเดินหน้าตามจีบโซเฟียแบบเต็มตัว ถึงแม้ว่าโซเฟียจะมีแฟนอยู่ก่อนแล้ว เขาก็จะไม่สนใจ เพราะว่าโซเฟียเป็นของเขา และในตอนเช้านะคะ โซเฟียตื่นขึ้นมาก็ตกใจมากเลยทีเดียว ที่เห็นว่าวาโยนอนอยู่บนเตียงด้วยกับเธอ แถมทั้งคู่ยังมีอะไรกันอีกต่างหาก และยิ่งตกใจยิ่งกว่า เมื่อรู้ว่าเธอมีอะไรกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าตัวเองถึง7 ปี แถมยังมีเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็น่าตลกยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือทั้งสองคนยังอยู่คอนโดเดียวกัน แถมอยู่ชั้นเดียวกันอีกต่างหากค่ะ โซเฟียเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเลยทีเดียว เพราะแอลกอฮอล์ทำให้เธอขาดสติ แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะ เธอให้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเป็นซ้ำสอง ส่วนทางด้านวาโยก็เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น เขาหมายตาโซเฟียไว้แล้ว และเขาก็จะไม่มีทางให้โซเฟียหลุดมือไปได้ แม้ว่าโซเฟียจะพยายามเลิกยุ่ง เลิกข้องเกี่ยว หลีกหนีวาโยเท่าไหร่นะคะ ชายหนุ่มก็ไม่สนใจค่ะ เขาตามตื้อออดอ้อนโซเฟียสารพัดวิธี ทำตัวเองให้น่ารักเอาอกเอาใจหญิงสาวทุกอย่าง จนหญิงสาวเริ่มใจอ่อนค่ะ และก็เรื่องราวต่อจากนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักของหนุ่มน้อยวาโย ที่คิดสารพัดวิธีมาเพื่อพิชิตใจพี่สาวคนสวยที่อายุมากกว่าตัวเขาถึง7 ปีค่ะ และจนในที่สุดนะคะ โซเฟียของเราก็เริ่มใจอ่อน เธอค่อยๆหลงรักชายหนุ่มทีละน้อยทีละน้อย จนในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจคบหากันอย่างจริงจังค่ะ ครอบครัวของวาโยไฟเขียว เปิดทางให้ทั้งสองคบกันนะคะ แต่ปัญหาใหญ่ยังอยู่ที่พ่อของโซเฟียค่ะ ซึ่งไม่ยอมรับในตัวของวาโย คุณพ่อหมายมั่นปั้นมือ อยากให้ปีเตอร์มาเป็นลูกเขยของตัวเองมาก เขาไม่เห็นด้วยที่โซเฟียจะไปแต่งงานอยู่กิน คบหากับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า แถมยังเพิ่งเรียนจบ ยังสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้ แม้ว่าโซเฟียในตอนนั้นจะตั้งท้องลูกของวาโยแล้วก็ตาม คุณพ่อของหญิงสาวก็ยังไม่ใจอ่อน ไม่ยอมรับการคบหากันของคนทั้งคู่นะคะ ในช่วงที่โซเฟียตั้งท้อง วาโยก็ใช้ความสามารถของตัวเอง พิสูจน์ให้พ่อของคนรักได้เห็น ว่าเขานั้นสามารถบริหารธุรกิจ แล้วก็จัดการธุรกิจที่พ่อของโซเฟียได้มอบหมายให้ค่ะ วายโยพิสูจน์ตนให้พ่อของโซเฟียเห็นว่าเขารักโซเฟีย แล้วก็สามารถดูแลเธอและลูกได้เป็นอย่างดี ไม่ทำให้เธอและลูกต้องลำบากนะคะ จนในที่สุดค่ะ พ่อของโซเฟียก็ใจอ่อน แล้วก็ยอมรับในตัวของวายโย อีกทั้งยังยอมให้ทั้งสองคนได้คบหาแล้วก็แต่งงานกันค่ะ ค่ะเนื้อเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะอ่านนิยายเรื่องนี้ อยากจะเสพความน่ารักน่าชังของวายโยแบบเต็มๆ ก็สามารถติดตามได้จาก Facebook ของนักเขียน ได้ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอเลยค่ะ ค่ะก็เล่านิยายจบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในนิยายเรื่องต่อๆไป บ๊ายบายค่ะ